อ่าพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อลูกหมูป่ากำลังกินอัน ต้นกล้วย ลูกชายเอาต้นกล้วยมาโยนให้เพิ่นเพิ่นพากันแทะกินกินแซ่บกินนัวอีหลีตัวละกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ สังเกตเบิ่งบ่พี่น้องหมูโตบ่เท่ากันออกพร้อมกันเป็นหยังคือโตบ่เท่ากันลูกชายบอกว่าโตใดคือแม่หมูน่ะมีนมอยู่แปดเต้า แล้วลูกออกมาเนี่ยคอกหนึ่ง สิบห้าโตคอกหนึ่งสิบสองโต มันญาดกันกินนมตัวใดกินบ่ทัน ก็โตน้อยตัวใดกิน เก่งกินไวก็โตใหญ่ไวพี่น้องเออ มันสิสังเกตว่ามันมีตัวน้อยๆอยู่นี่สองสามตัวที่กินนมบ่ทันเขานี่ตัวน้อยกว่าเขา ซุ่มใดกินนม ทันกินนมไวนี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเออสังเกตเบิ่งแบบ เห็นความแตกต่างน่ะ แต่พันธุ์ดำเนี่ยหมูแคะ หมูแคะเนี่ยท้องจุขี้ดินเลยเด้อพี่น้องนี่ตัวน้อยๆจังซี่ อืม ท้องจุขี้ดินเลย เขาเจ้าอันหมูป่านี่มักกินต้นกล้วยเด้อพี่น้องนี่ แทะงอบแงบงอบแงบงอบแงบอยู่จั่งซี้ พามาชมหมูป่า ตัวใดกินนมบ่ทันหรือว่ากินอาหารบ่ทันมันก็สิจ่อยเนาะพี่น้อง ตัวใดกินเก่งกินไวมันก็ใหญ่ไวอ้วนไวอืม พอมันหยาดมันหยาดเวลากินอาหารมันสิหยาดกันกินยุบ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 อ่ะ เบิ่งลูกหมูไปจ้ะ อืม มันจะมีหมูสามเดือนกว่ากับยังบ่ถึงเดือนกับเดือนกว่าๆเด้อจ้ะ รุ่นนี้น่าจะเดือนกว่านี่เพราะมันออกก่อน เอากัดกันบ่นั่น ฮึเป็นแผลเลยนานั่นน่ะ หน้าเป็นแผลมีอยู่โตหนึ่ง เอาดุดดุดดุด <laughs> ดุดดุดดุด เอาสังเกตเอาดุดดม สังเกตเบิ่งเขากินเด้อพี่น้อง เขาจะแทะกินของเขาแบบนี้แหละค่ะ เขาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย สับแล้วก็โยนลงมาเข้าคอกเลยแบบสดๆแบบนี้แหละค่ะ เขาสิแทะกินของเขาเอง กินอยู่หมดมื้อ หือ เออ ฟังเสียงหยำเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> สมพ่อคุณยายมานั่งในคอกหมูล่ะพี่น้อง หือมันก็เป็นตานั่งเหลือหาย อืม หมูมันก็บ่ดื้อเดะล่ะ หมูบ่ดื้อเด้อค่ะคอกนี่ เด็กน้อยเลี้ยงหมูแบบว่าเขามาเล่นนำหมู อืม จับลูบหัวลูบหางหมูมันก็สิคุ้น มันก็สิชินกับเรา มันก็สิบ่ย้านคนเด้อค่ะ แล้วก็บ่ดุร้ายด้วย อืม อะไรเธอจะมาดูอะไรฉันเนี่ย หือ อืม น่ารักเชียวนะตัวเนี้ย อืม น่ารักเชียว ดูพุงเธอสิ อืม โอ้ย พี่น้องเอ้ย คุณยายฉิมมานั่งเบิ่ง คุณยายฉิมมานั่งอยู่นำหมูน้อย ยายฉิมก็มีความสุขพี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ อืม เขาเจ้าก็กินงอบแงบงอบแงบงอบแงบ เอาไก่ก็กินเด้อพี่น้องเด้อ อืม ไก่ก็กิน เปลือกกล้วยไก่ก็กิน ตัวใดที่เขาเจ้ายังทันได้กินอาหารเป็นก็บ่ได้มานั่งแหน บ่ บ่ได้มาแหนนำเขาเด้อ อืม พอเรามานั่งเบิ่งนั่งสัมผัสใกล้ๆเนี่ย มันเลี้ยงง่ายคักเด้อค่ะหมูป่านี่พี่น้องเอ้ย อืม นี่เฮ็ดคอกให้เขาแล่นเนี่ย เขาจะแล่นอ้อมเลยเด้อค่ะ แล่นอ้อมเลย บริเวณคอกนี่ก็ใหญ่เติบ น่าจะประมาณงานหนึ่งได้เนี่ย เบิ่งเขาแทะ ตัวนั้นน่ะน้อยกว่าหมู่น่าจะกินนมบ่ทันหมู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวน้อยๆนั่นน่ะ ตัวอื่นเขาใหญ่สวดเอาสวดเอาแล้ว เนี่ยหมูคอกหนึ่งเนี่ยมันบ่แม่นว่ามันสิใหญ่เท่ากันพร้อมกันหมดนะ มันจะใหญ่บ่เท่ากัน เนี่ยตัวเนี่ยน้อยกว่าหมู่เห็นบ่พี่น้อง ตัวนั้นน้อยกว่าหมู่ น้อยกว่าหมู่เลย เพราะว่าเขากินนมบ่ทัน มีสองตัวที่เบิ่งแล้วน้อยกว่าหมู่ <laughs> เวลาเขาคันเขาก็สิสี อั่น เอาข้างไปสีกับอันตอไม้เด้อพี่น้อง อาจารย์เดี๋ยวจะไปเดินสำรวจพื้นที่ที่เฮาซื้อเพิ่มเติมเพราะว่าลูกเพิ่นวัด ให้ยาวไปสุด ที่เฮา ก็เลยจะต้องไปสำรวจอีกนิดนึง จ้าพาชมความน่ารักของลูกหมูป่า ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม เพจคุณยายฉิมขาเลาะ Life and Fin ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เราก็จากไปด้วยความน่ารักของลูกหมูป่านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็จะถ่าย ให้ชมนะคะ เวลาที่เอาเงี้ยเอาหยังให้ลูกหมูเด้อพี่น้องเด้อสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ มาเบิ่งความน่ารักของลูกหมูหน่อยเด้อค่ะ Kiitos มอยมอย